ค่ะตอนแรก
พูดถึงภาพยนตร์หน่อยครับวันนี้ถ่ายตอนแรกเลยครับรู้สึกเป็นไงบ้างครับพี่
ตื่นเต้นครับ
ก็ฝากภาพยนตร์ด้วยนะคะ Endpresso นะคะปณิธานหวานน้อยนะคะ อย่างที่เราได้พูดบนเวทีแล้วนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ มาดูพวกเราด้วยนะคะ ให้กำลังใจพวกเราด้วยค่ะตั้งใจทำมากๆเลย
สำหรับเรื่องราวนะคะ
ค่ะเรื่องราวก็จะเป็นหนังรักนะคะของคนที่ไม่อยากมีความรักนะคะ ก็คือมีรูปแบบของ ความเป็นหนังรักอยู่ในเรื่องนี้ทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวให้ทางพ่อเพชร spoil ให้นิดนึงค่ะ
ก็คือมันไม่ใช่หนังรักแบบทั่วๆไปนะครับ หนังรักเรื่องนี้มีอะไรบอกคุณอยู่ข้างในเยอะมากนะครับ อยากให้ไปลองดูว่าคุณจะเจอรสชาติความรักของคุณแบบไหน และจะเลือกใช้รสชาติไหนกับชีวิตครับ
นางเอกของเรื่องเลยค่ะเป็นเรื่องแรกเป็นยังไงบ้าง
เรื่องแรกเป็นยังไงบ้างเป็นไงบ้างจ๊ะ
รู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆค่ะขอบคุณพี่ โบขอบคุณพี่เพชรขอบคุณพี่นีโน่ค่ะขอบคุณพี่ๆทุกคนทีมงานทุกคนค่ะที่ให้โอกาส มาเล่นเรื่องนี้ ดีใจมากๆค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบ ขอบคุณประสบการณ์ดีๆครั้งนี้
ก็ เรื่องจริงครับก็ดีใจมากเพราะว่าน้องเป็นคนที่แบบทำงานง่ายมากเลยครับเราคุยกันแล้วก็แบบน้องแบบเป็นคนง่ายๆครับผมก็ทำงานกันง่ายแล้วก็ทั้งทีมงานทั้งพี่เพชรแล้วก็พี่โบพี่โน่คือทุกคนเป็นกันเองหมดเลยทุกอย่างก็เลยแบบเวลาทำงานก็เลยราบรื่นหมดเลยก็ดี
เป็นฝ่ายด้านเลยไหมคะ
ก็แบบไม่หรอกจริงๆคือทุกคนก็คือแบบทำงานในส่วนของตัวเองให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าทุกคนก็แบบเรียกว่าเตรียมตัวมาดีครับผมว่าอย่างน้อยก็คือทำการบ้านมาเยอะอยู่เหมือนกันครับ
มีอะไรก็ช่วยกันมีอะไรก็ช่วยกันแนะนำกันพี่นิวก็แนะนำโลกหลายอย่างเหมือนกันใช่ครับ
ใช่ครับใช่ใช่ เออแน่นอน
ขอบคุณมากครับใช่
พอถ่ายทำมันเหนื่อยใกล้ได้ฉายแล้ว
ก็สำหรับนิวก็รู้สึกว่าก็ ไม่ตื่นเต้นอยู่แล้วครับเพราะเป็นอีกหนึ่งผลงานที่เราแบบตั้งใจทำมากับพี่ๆเขานะครับก็รู้สึกว่าอีกนิดเดียวแล้วเราจะได้ดูกันแล้วพี่ๆเขาอาจจะแบบไปตัดต่ออะไรกันนะ แต่ว่าส่วนผมเองกับน้องอาจจะยังไม่ได้ดูไม่เคยเห็นนะครับก็ตื่นเต้นมากครับว่าพอขึ้นในหน้าจอเป็นในโรงภาพยนตร์เลยแบบ ขนาดไหน
คาดหวังมากน้อยแค่ไหน
คาดหวังไหมคือจริงๆนิวรู้สึกว่าเวลาที่นิวทำงานอะไรทุกอย่างนิวรู้สึกว่าถ้าเกิดนิวอ่ะชอบเรื่องนี้แล้วอ่ะนิวรู้สึกว่ามันเหมือนเรื่องนี้มันให้อะไรกับคนดูแล้วรู้สึกว่ามัน success แบบไม่ได้คาดหวังอะไรมากกว่านี้แค่รู้สึกว่าคนดูแบบได้รับอะไรกลับไปผมรู้สึกว่ามีความสุขแล้ว
มันอยู่จุดที่เราไม่ต้องหวังกันแล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่มีความสุขแล้ว
ใช่
ค่ะก็
คาดหวังยังไง
คาดหวังไหมครับเรื่องแรกเป็นไงบ้าง
ก็จะคล้ายๆพี่ๆเลยค่ะ ก็แค่ รู้สึกแบบอยากให้หนังเรื่องนี้นะคะ แบบมอบมุมมองความรักในหลายๆรูปแบบให้กับทุกคนได้ดูค่ะ และหวังว่าหลังจากที่ทุกคนดูทุกคนจะ happy ค่ะ
กับบทบาทของเราเนี่ยมีความท้าทายยังไงบ้างบทบาทของเราในเรื่อง
ก็เป็นการแสดงเรื่องแรกค่ะก็หนูอาจจะแบบว่า เวลาเข้ากล้องอาจจะยังแบบ ไม่รู้ อาจเขาเรียกว่าอะไรนะคะอาจจะแบบ
มุมกล้องอะไร
มุมกล้องจังหวะ
มุมกล้องค่ะจังหวะอะไรเงี้ยค่ะอาจจะแบบยังไม่แม่นก็พี่ๆทุกคนในกองก็จะช่วยดูอะไร
คุณโบ อยากจะ เรื่องแรกของค่ายอะค่ะ
อะไรนะคะ
เรื่องแรกของค่ายครับ
กับหนังเรื่องแรกของค่ายมีอะไรอยากฝาก
ก็หนังเรื่องแรกของค่ายนะคะโบเองก็ต้องบอกว่าทั้งโบและทีมงานดราก้อนฟิล์มนะคะตั้งใจมากๆเลยนะคะอยากจะฝากดราก้อนฟิล์มและหนังเรื่องนี้นะคะไว้กับทุกคนด้วยโบเชื่อว่าหนังเรื่องนี้ค่ะเป็นกลิ่นอายของความอบอุ่นความรักนะคะแล้วเราก็ทำด้วยใจรักค่ะก็คาดหวังว่าหนังเรื่องนี้นะคะจะสร้างความสุขให้กับทุกคนค่ะ แล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
ดีค่ะ
ฝากไหมฝาก
ฝาก
ครับก็สุดท้ายนะครับ พรุ่งนี้ 7 พฤศจิกายนนี่วันแรกนะครับแล้วเราอยากให้ทุกท่านไปดูกันทุกๆวันนะครับบอกต่อกันทุกๆเวลานะครับเพื่อเราจะทุกๆคนจะมีกำลังใจทำหนังดีๆได้ทุกๆเรื่องครับ
แล้วก็ลมหนาวมาแล้วนะคะหนังเรามากับลมหนาวค่ะความรักคู่กับลมหนาวออกโอบกอดนะคะก็ฝากด้วยค่ะ
ครับแล้วก็ โน่ฝากก่อนนะ
ฝากด้วยครับยังไงก็เป็นเรื่องแรกนะฮะที่มีโอกาสพ่อลูกได้ ด้วยกันทำร่วมกันอะไรเงี้ยครับรอดตายมาได้ก็แบบว่าสุดๆแล้วอยากจะฝากทุกคนด้วยเรื่องนี้มันอาจจะไม่ได้มี
ครับ
แม่เหล็กหรือจุดแข็งอะไรที่รุนแรงแต่ที่แน่ๆเรามีความแปลกใหม่เรามีความแตกต่างเรามีความสดเรามีความจริงใจอยู่ครับยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
ครับ
นะครับ
ก็ทั้งหมดเป็นจุดขายทั้งหมดนะครับแล้วก็มีจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าดีมากก็คือภาพ บรรยากาศในภาพนี้ครับคือเป็นถ่ายที่เชียงรายแล้วก็ราชบุรีแล้วก็กรุงเทพนะครับก็รู้สึกว่าแต่ละที่คือก็เป็นที่ unseen Thailand ทั้งนั้นเลยอย่างเงี้ยครับก็อยากเห็นแบบพอไปดูปุ๊บอาจจะแบบเอ้ยอยากไปเที่ยวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแบบมาลองแบบดูบรรยากาศกันก็ได้นะครับผม
อ๋อใช่พูดถูกส่งเสริมความเป็นไทยส่งเสริมด้วย
ส่งเสริมด้วยนะครับก็เรื่อง
ส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยค่ะ
นี้การันตีผู้กำกับมือทองอยู่แล้วด้วยนะครับผม
ใช่
โอ้
นี่
แล้วก็นักแสดงด้วยฮะ
มือดำนะฮะ
ครับ
แสดงด้วยฮะ
เรื่องฝาก
ใช่ครับงั้นฝากติดตามด้วยนะครับ
ค่ะ
Endpresso นะครับ
ปณิธานหวานน้อยครับผม
ขอบคุณครับ
เพื่อนฝากกันค่ะ
ค่ะ
เรื่องฝากหน่อย
ก็ฝากด้วยนะคะเหมือนส้มปณิธานหวานน้อยค่ะหวังว่าความรักในเรื่องเนี่ยจะมอบอะไรบางอย่างเล็กๆน้อยๆให้กับทุกคนที่ดูค่ะ
เขาอยากเห็นที่เมเบิลกรี๊ดในหนังอะอยากได้เสียงขนาดนั้นนะสมมติหนังดังขึ้นมาจะอยากกรี๊ดยังไงครับ
ไม่แตกเปล่า
แล้วจะกินให้สองเท่าเลยอ่ะสอง
เดี๋ยวมันพีคนะ
สองเท่าเลยนะ
เท่าของในหนังเลย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ